คือแบบมันฉันไม่เคยเจอที่มันใหญ่ขนาดนี้
อ่า
โอ้ โอ้ โอ้
ใช้งานต่างชาติเยอะมากหนูว่าประมาณ100 กว่าคนอะ
สวัสดีครับรายการวันนี้พามาเล่สาวเซ็บขออนุญาตแล้งเป็นภาษากลางก็แล้วกันครับมาพบกับผมหมอดออีตุงแควและกาพี่ชอน
ครับ หมอกี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำความรู้จักแขกรับเชิญกันดีวะสวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับเราเนี่ย
ชื่อน้องบีมสายอ้อค่ะ
น้องบีมสายอ้อขวัญใจมหาชนเลยขอถามประวัติน้องบีมสายอ้อหน่อยตอนนี้น้องบีมอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 21 ปีค่ะ
อายุ21กำลังหลอยพอดี
อืม
น้องบีมเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็เริ่มเข้าวงการก็ประมาณ 13 ย่าง 14
13พี่ยังนั่งดีดลูกแก้วอยู่เลย
โอ้
อืม
13โครงการ
3ย่าง14
ค่ะ
แล้วขอถามหน่อยว่าเสียบริสุทธิ์ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณตอนนั้นป.6 อันนี้แบบเปิดใจเลยนะ คือเราอะไม่ได้ตั้งใจจะไปทำอะไรแบบนั้นมีแฟน แต่ว่าเป็นรุ่นพี่คนนั้นน่าจะอายุตอนนั้นเขาอายุ
อ่า
20
ครับ
แล้วก็คือเราก็ไปหาเขาแหละ เราไปหาเขาเอง แต่เราแค่คิดว่าเราไปนั่งคุยนั่งกระนุ้งกระนิ้ง
ครับ
ครับ
กันใช่ไหม แต่เขาอะทำเรา
อ่า
เราก็บอกว่าพี่หนูยังไม่พร้อม
อืม
เขาแบบเรายกมือแบบว่าพี่หนูยังไม่พร้อมค่อยก่อนนะอะไรแบบนี้เขาก็แบบทำร้ายเราแบบต่อยที่พุงเราด้วยอะ
อุ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
จริง แล้วก็เราก็เสียใจมากหลังจากนั้นเรากลับมาบ้านใช่ไหมพอเรากลับมาเราก็ไม่คุยกับคนนั้นอีกเลย
งานที่น้องบีมทำในปัจจุบันเลยทำอะไรอยู่บ้าง
ห้องลับไลฟ์สดแล้วก็มีทำงานเอ็นชงเหล้าด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายแบบ
ตอนที่อายุ13 14 ปีเข้าวงการงานแรกที่เราทำงานอะไร
เริ่มแรกเลยนะหนูทำงานร้านเหล้าแล้วก็แต่ตอนนั้นมันได้ไม่เยอะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ตอนอายุ 13 เริ่ม 14ถ่ายแบบช่างภาพแล้วก็เขาชวนว่าให้ลองทำกลุ่มลับไหม
ครับ
พอเราก็มีภาพมีวิดีโอแล้วได้เอาไปขายในกลุ่มลับแล้วก็เลยลองทำดู
เราพอจะมีผลงานเอาไปขายแล้วงานแรกที่ตากล้องบอกว่าลองทำกลุ่มลับดูไหมคลิปแรกที่ได้ทำเป็นคลิปยังไง
คือคลิปเราถ่ายเองนี่แหละแบบคลิปโป๊เปลือยแบบ
ครับ
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
ดิว
ก็คลิปเต้นแบบแก้ผ้า
โชว์เดือน
ครับ
โชว์
โชว์เรือน
อ๋อโชว์หมดเลย
เรือนร่าง
ร่าง
ทั้งตัว
ใช่โชว์ร่างกายโชว์เรือนร่างทำคนเดียว
เขาเรียกว่าฉีกเรียนทำคนเดียว
ฉีกเรียน
แล้ว
ตอนนั้นยังเรียนอ่อนอยู่
<laughs> เรียนอ่อนอยู่
ใช่
รายได้ในตอนนั้นเลยเดือนหนึ่งเท่าไหร่
ก็ช่วงแรกๆตอนเดือนแรกอะทำยังได้แบบประมาณ 3-4 หมื่นแต่ว่าพอเดือนสองอะ
โคตรเยอะ
7-8 หมื่น
โอ้ย ในวัยอายุเท่านี้ได้ 7-8 หมื่นแล้ว
ตอนนั้นอายุ 14
ครับ
ที่ว่าได้เนี่ยภายในเดือนเดียวนะ
ที่
ครับ
แล้วก็พอได้ 7-8 หมื่นเราก็เลยย้ายจากเราอยู่สตูลเราก็เลยย้ายมาอยู่หาดใหญ่
ทำไมเราต้องย้ายเราเริ่มชื่อเสียงกระชอนแล้วใช่ไหม
คือเรารู้สึกว่าสตูลน่ะมันเมืองปิดมันไม่มีอะไรแล้วก็เลยมาอยู่หาดใหญ่แล้วก็มาเช่าคอนโดอยู่แล้วก็ตอนนั้นเราก็เริ่มดังมากขึ้นผู้ติดตามในเฟซเราจากหลักหมื่นมันก็กลายเป็นหลักแสนแล้วเรามาอยู่ที่นี่เราก็แบบกำลังสะพรั่งในตอนนั้นช่วง
ครับ ครับ ครับ
สภาพฮอร์โมนก็พุ่งพล่านด้วยใช่ไหม
เริ่มดัง 14 15 พุ่งไหม
อืมพุ่งเลย14 15
แล้ว
<laughs> พุ่งปี๊ดเลย
ครับทีนี้พอคนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเป็น FC น้องบีมสายอ้ออะไรแบบนี้เริ่มเยอะแล้ว
ค่ะ
เราจะหยุดที่ภาคใต้ไหม
ไม่ค่ะคือตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นอยู่หาดใหญ่ประมาณ6 เดือนแล้วก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพ
ครับจำได้ไหมที่เราดังอ่ะดังกับอะไรที่กรุงเทพเลยไปฉายแสงมา
อดีตนะ ก็เรามีทั้งผลงานไลฟ์สดแล้วเราก็มีผลงานถ่ายแบบ
ครับ
ค่ะมันก็ทำให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นดัง
คอนเทนต์แรก ที่ทำให้เราแบบดังพลุแตกเลย
ช่วงนั้นก็คือทำคนเดียวเหมือนไลฟ์สดคนเดียวนี่แหละแล้วก็มีไลฟ์กับเพื่อนด้วยเป็น
อ่า
ครับ
คนเดียว
ผู้หญิงเลสเบี้ยน
คนเดียวนี่หมายถึงว่าช่วยตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะใช้ดิวโด
อ๋อ
โอ้ย
อุปกรณ์แบบตำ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 
อืม
<laughs>
ตำตัวเอง
ครับตำตัวเอง
จากการเริ่มไลฟ์สดแล้วขยับไปเนี่ยเราไปทำเกี่ยวกับรูปแบบไหนต่อ
อ่า
พอหลังจากนั้นใช่ไหมหนูอ่ะย้ายจากกรุงเทพกลับมาอยู่บ้านประมาณ16 17
อ่า
หนูมาทำคอนเทนต์อีกแต่ทำคอนเทนต์ที่แรงขึ้นก็เมื่อก่อนแค่ไลฟ์คนเดียวตำเอง
ครับ
เดี๋ยวนี้ให้คนมาช่วยตำ
<laughs> แสดงว่าเริ่มจะมีคู่เทพเข้ามาพัวพันแล้ว
ใช่ค่ะ
คู่เทพมีแค่ในไทยหรือว่ามีนอกประเทศด้วย
อุ๊ยเน้นคู่เทพต่างชาติค่ะ100%ต่างชาติหมด
ทำไมต้องเลือกคู่เทพต่างชาติไทยไม่ใหญ่หรอ
ไทยคือตอนนั้นทำงานใช่ไหมแล้วก็คือคนไทยบางทีแบบกลัวว่าแบบจะมีปัญหาเพราะเราทำงานเปิดเผยแบบนี้แต่ฝรั่งคือง่ายๆเข้าใจได้ไม่อ้อมค้อม
ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
ไทยเผื่อพอถ่ายหลุดออกไปปุ๊บเมียหรือว่าครอบครัวอะไรอาจจะมีปัญหา
ใช่คือบางทีบอกเออพี่โสดมานี่มีปัญหาแน่แต่ว่าต่างชาตินี่คือง่าย
ครับ
ทำง่ายแล้วก็คือทำงานดีด้วย
ต่างชาติเขาบอกว่านวลนวลนวลจริงไหม
อืมไม่จริงคือนวลในที่นี้ถ้าเทียบกับคนไทยอ่ะคนไทยอาจจะแข็งโป๊กแบบเคาะโต๊ะดังแบบนี้
อืม
แต่ฝรั่งเนี่ยคือเขาก็แข็งนะแต่อาจไม่ถึงกับเคาะโต๊ะดังป๊กป๊กป๊กอาจจะดังเบากว่าหน่อย
ครับ อ่า
ค่ะแต่ว่าบางคนก็นิ่มก็มีนะ
ครับ
นิ่มนิ่มเยอะก็มีแต่บางคนก็แข็งแข็งเกือบเหมือนคนไทยก็มีแต่ว่าส่วนมากนะแข็งไม่100%แต่อาจจะแข็งสักประมาณ 95%
แสดงว่าคนไทยนี้ดันทุรังสูงใช่ไหม
ถึงไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ความแข็งยิมการันตีเลยค่ะว่าเคาะโต๊ะแตกได้
ความรู้สึกครั้งแรกที่เราเจอกับต่างชาติรู้สึกยังไง
ค่ะ อุ๊ยตอนนั้นไปเที่ยวนะตอนนั้นไปเที่ยวฟูมูลเกาะพะงันแล้วก็อุ๊ยไปเจอแล้วแบบแล้วก็เขาเราก็ไปกับเขาแหละไปที่ห้องแต่ว่าคืนแรกเขาเหมือนจะนี่เราแต่เรานอนเฉยๆเราก็อุ๊ยเราเอามือไปจับเราวู้ใจพี่แบบ
ทางนั้นใช่ไหม
มองหลา
มันเหมือนในหนังเลยแล้วมันทั้งยาวทั้งใหญ่แล้วก็ตรงปิ๊กแล้วก็อุ๊ยตกใจแบบไม่คิดว่าอุ๊ยฉันจะได้ฝรั่งครั้งแรก
ครับ
อืม
คืนแรกก็ไม่ได้ทำอะไรกันสรุปเขาก็ไม่ได้มาอะไรเรานะเราก็แค่แบบนอนกอดกันจุ๊บๆกันเฉยๆแล้วก็แบบตกใจอยู่อีก
อ่า
ครับ
แต่พอคืนถัดไปอ่ะจัด
ก็คืนแรกเขาให้เกียรติเราก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะเราไม่ได้ไปอันนี้เขาไงเขาก็ให้เกียรติเรา
แต่ตอนนั้นเราก็น้ำย้อยหมด
น้ำย้อยแบบอุ้ย
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่เคยเจอเลยว่ะอะไรวะเหมือนแต่ในหนังแบบมัน
ครับ
อ่า เล่าขอลึกลึกลงไปนิดนึง
ได้
เล่าจังหวะที่แบบไอ้นุ้ยของต่างชาติคนนั้นอ่ะเข้าไปในถ้ำพรรณราเราอ่ะ
อ่า <laughs>
น้องรู้สึกยังไงน้องน้องน้องนึกถึงความรู้สึกนั้นนะแล้วว่าน้องอธิบายออกมาให้แฟนคลับเห็นภาพเลยว่ารู้สึกยังไง
โอ้ ในครั้งแรกนั้นเราก็รู้สึกว้าวฉันเข้าถึง signature layer custom คือแบบมันฉันไม่เคยเจอที่มันใหญ่ขนาดนี้
อ่า แล้วมีเสียงไหมเสียงเราที่แบบเราหลุดออกมาจังหวะที่มันเข้าไปแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
อืม
ขอสักหนึ่งช็อต
ใช่ไหมพอเขาได้ทำการเยงเข้าไปแล้วก็แบบโอ้ โอ้
อีกนิดนึง
<laughs>
โอเคเอาเดี๋ยวให้พี่ซันถามต่อ
ครับ
ค่ะ
ฟังมาประมาณนึงแล้วถือว่าเป็นตัวแม่เลยรสนิยมแปลกๆ
มีมันแปลกตรงที่ว่าเขาบอกว่าให้เราเอานิ้วอะแยงก้นเขาหน่อย
เอ้ย
เราก็แบบคิดว่าเฮ้ย
แควกที่เขาเรียกว่าแควก
ผู้ชายเหรอ
ใช่ถึงเราก็คิดว่ามึงชายแท้ไหมเนี่ยมึง
นะ
เหลืองไหมเหลืองไหม
เออ
ไม่ได้ทำเราก็แบบ
อ๋อ
เราก็แค่ลูบๆข้างนอก
ครับ
แยงเข้าไปนิดนึงแบบแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมึงนี่น่าจะไม่ใช่ชายแท้มึงน่าจะเป็นแบบพวกใบพวกชอบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เออ
ครับ
สองซิม
สองซิมน่าจะไอ้นั่นแหละคือคืออะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอ
อ่า ครับ ถือว่าแปลกนะอยู่ๆผู้ชายจะมาสั่งให้เราสแครชตูดอะไรอย่างนี้
แปลกไหม แปลกไหมอะ
แปลก
เราก็อุ้ยจังหวะนั้นก็ไลฟ์อยู่แล้วก็คนดูก็บิ้วอยู่แล้วก็
ครับ
นิดนึง <laughs> ไม่ถึงกับเข้าไปแล้วแต่แบบข้างแล้วก็หน้าเราก็นิดนึงก็
ครับ
ตามบรรยากาศนั้นไป
ครับ
แล้วในระยะเวลาที่น้องบอกว่าน้องทำอยู่2 ถึง 3 เดือนใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้น2 ถึง 3 เดือนเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย
อุ๊ย
ผู้ชายประมาณกี่คน
อ่า
ช่วงนั้นแบบใช้งานต่างชาติเยอะมากหนูว่าประมาณ100 กว่าคนอะ
ร้อยกว่าคน
100 กว่าคนแต่หนูไม่ได้ทำคนเดียวนะเพราะว่าหนูจ้างเพื่อนหนูมาไลฟ์กับหนูด้วยผู้หญิง2 คน
อ่าครับ
แล้วเราก็เรียกผู้ชายมาในการทำคอนเทนต์เนี่ย
เราต้องให้ตังค์ผู้ชายไหม
ไม่เราไม่ต้องให้ตังค์ผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็ไม่ต้องให้ตังค์เราเราเนี่ยหาในแอปหาคู่แอปหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
แล้วเราก็แบบพอปัดได้ไหมพอ
อ่า
match กันเราก็บอกว่าเนี่ยคุณอยากมาหาสองสาวอยากมาสนุกกับสองสาวในห้องกับพวกเราไหมแต่ฉันขอถ่ายวิดีโอนะถ้าคุณโอเคคุณก็มาแต่ถ้าคุณไม่โอเคคุณก็ไม่ต้องมาก็มาเยอะอยู่
อ่า อ่า
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเรานัดเย่ๆแต่ว่าเรา
ใช่ ไม่ได้เก็บตังค์
ไม่เก็บตังค์แต่เราอะใช่ขอถ่าย
แต่ขอถ่ายวิดีโอ
ถามหมอหน่อยสมมติถ้ามีน้องก็แล้วกันไม่รู้จักกับพี่หมอทักไปหาหมอชอนว่าอยากให้มาร่วมสนุกจะมาไหม
วิดีโอไว้ อืม
ไม่เหลือ
ไปตั้งแต่น้องก็ทักมาบอกว่าพี่คะแล้ว
เดี๋ยว
พี่ตอบกลับไปเลยว่าไปครับ
ค่ะ อ๋อยังไม่ทันชวนเลยนะ
ใช่
ไม่เอาตังอะไรด้วยฝรั่งคู่เทพต่างๆเลสเบี้ยนเคยมีประสบการณ์ไหม
เคยค่ะ
ยังไงเล่าหน่อย
เลสเบี้ยนก็แบบเพื่อนที่ไลฟ์สดด้วยกันเนี่ยก็คนที่จ้างมาด้วยเนี่ยแหละคือไลฟ์ด้วยกันแล้วก็เราเนี่ยจะเป็นฝ่ายรุกแต่จริงๆอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคือมันคือการแสดงแต่การแสดงออกไปเนี่ยมันก็คนดูอาจจะเข้าถึง
ครับ
signature เหมือนกันแบบ เหมือนกับว่าเราไอ้นี่กันจริงๆแต่ความจริงอะมันคือการแสดงหนูจับฉีกขาเลย
ครับ ครับ
จับเพื่อนอะนะบางทีเพื่อนนี่แบบ
มึงเร็วๆหน่อย
คน เพื่อนอาจจะเขิน
ครับ
ในคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมีคอนเทนต์ไหนที่แบบแปลกที่สุดแล้วตั้งแต่น้องทำมา
อ่า อ่า
ไปไลฟ์อันนั้นหนูไลฟ์คนเดียวแล้วก็ผู้ชายเรียกผู้ชายมาใช่ไหมเป็นชาวต่างชาติเป็นนักมวยก็ไปไลฟ์ห้องเขาใช่ไหมแล้วก็เอากันนี่แหละแล้วก็คือเขาอ่ะจะเป็น
อ่า
feel แบบรุนแรงแบบตบ
อ่าอ่า
แล้วเราอ่ะจะมีคนที่คอยดูอยู่หมายถึงว่าคนที่คอยกำกับบทให้เราอ่ะมีนะรุ่นพี่คนนึงเขาก็คอยดูอยู่ไอ้ฝรั่งคนนั้นอ่ะมันรุนแรงเหมือนกับแบบว่าตบหน้าอะไร
ครับ ตบหน้าเลยนะ
ครับ
ตบรุนแรงแล้วก็มีแบบ ไปไลฟ์ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วเราก็โก้งโค้งแล้วก็มันเอาตีนอ่ะจะมันเอาตีนอ่ะจะมาเหยียบหัวเราแล้วคือในกล้องแล้วเราก็เราในหัวตอนนั้นอ่ะมันทำไปแล้วอ่ะเราก็คิดว่าอ๋อมันคงเป็นสไตล์นี้เพราะว่ารสนิยมอ่ะมันมีหลายแบบแต่ว่าคนที่กำกับเราว่าเฮ้ยให้หยุดเลยนะไม่ต้องคือเขาเห็นเราเป็นผู้หญิงเขาว่าเออไม่แต่เราหลังจากนั้นก็เรียกเขามาไลฟ์อีกนะแล้วก็อีกครั้งสองครั้งก็ไม่ได้ไลฟ์กับเขาแล้ว
โก้งโก้งโก้งโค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 ้ง อ่าครับ โค้งโค้งแบบไหนขอท่า sample หน่อย
เพราะเขา เฮ้ยโก้งโค้งแบบเนี้ย
อ่า
อ่าเออ
อ๋อ
แล้วก็หัวนี่ชักโครกไว้หัวมันจะไปอยู่ที่ชักโครกนี้แต่ว่าเขาก็ตีนมาเหยียบหัวเราด้วยแบบแล้วก็โอ้
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อก็คือหัวน้องอยู่แบบนี้เลยใช่ไหม
โอ้ ใช่
อ๋อแล้วเท้าเขาก็เหยียบเรา
ใช่เราก็คิดว่าอ๋อคงเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้ ซาดิส
ครับคิดในทางที่ดีก็คือรสนิยม
ใช่ที่เราไม่เคยเจอ ใช่เพราะเราถามว่าเราเคยดูหนังโป๊แนวนี้ไหมอะเคยมันมีหลายแบบ
ออกไปทางโรคจิตแล้วเท้าเหยียบอะ
ใช่แล้วก็คือคนที่เขาดูเขาบอกเออไม่ต้องไปไลฟ์กับมันแล้วนะคนนี้ไม่โอเคนะทำแบบนี้แล้วก็เออเข้าใจเข้าใจ
ในเรื่องเซ็กเนี่ยเราชอบท่าไหนหรือว่าท่าที่มัดใจเราถ้าเกิดว่าเจอผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ทำท่านี้แล้วแบบมัดใจเราได้เลยอ่ะ
มีไหม
มีแต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าท่าอะไรอ่ะ
สารยายมาเดี๋ยวพี่บอกชื่อท่าให้
เออ
หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องเรียกว่าอะไรเหมือนเราโก้งโค้งเหมือนท่าหมาแต่ผู้ชายอ่ะไม่ได้ชันเข่ากับพื้นแต่ว่าเหมือนกับเหมือนเขาจะ
ยืนใช่ไหม
ก็ไม่เชิงยืนแบบย่อเข่านิดนึงแบบอ่ะ
โย โยแบบนี้เหรอโยแบบนี้เหรอ
เออใช่
แล้ว
อ่ะแล้วเราก็โก้งโค้งใช่ท่านี้แหละใช่
อ่า เราก็อยู่แบบนี้เหรอ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าถามเรื่องขนาดนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับขนาดไหมเรื่องนี้สำคัญแค่ไหน
ก็สำคัญมากชอบจริงๆเป็นคนชอบใหญ่ๆนะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็อย่าถึงขั้น 4.9
4.9 ก็คืออย่ามาใกล้เลย
คือ มันไม่ได้
ครับ
มันไม่ได้จริงๆ
ถ้า52แต่เลียเก่งพอได้ไหม
อ่า
<laughs> คือ
ไม่ตอบด้วย
ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ได้ลองนานแล้วไงว่าเออยังไง
<laughs>
เออเออ
ว่ารู้ต้องรู้สึกยังไงไงก็เลยตอบไม่ถูก
ต้องลองใคร52นะใคร52ค่อยทักน้องเขามาได้เลยแต่เลียต้องเก่ง
<laughs> เออเพราะว่าบางทีหนูคิดว่าเฮ้ยผู้ชายบางคนเนี่ยกูยังเลียเก่งกว่าอีก
ครับ
ชอบไหมคนเลีย
<laughs> ชอบเพราะว่าคือมันถูกต้องอยู่แล้วที่เวลามีเพศสัมพันธ์กันเราอมให้เขาเขาเลียให้เราแต่ถ้าคุณมาถึงปุ๊บปุ๊บเปิดปุ๊บแยกปั๊บคือเราว่าคุณก็ไม่เท่าไหร่
ชอบนะ
มันเบเบไปแค่นั้น
หมายถึงเลยใช่มันต้องมีมันเป็นพื้นฐานที่เราต้องทำกันแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่พี่มองว่ามันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าสมมติน้องอมให้เขาใช่ไหมพออมให้เขาเอ้าแล้วทำไมมึงไม่เลียให้กูล่ะแสดงว่ามันไม่ให้เกียรติเรา
อืม ใช่ ใช่หรือจะแบบให้เราอมให้อย่างเดียวหรือว่าอยู่เสียบเลยมันก็รู้สึกแบบเหมือนที่พี่พูดนั่นแหละ
ไม่
ครับมาลองกันก่อนถ้าไม่ผ่านงานก็
อ่า
say goodbye หลังจากที่เราไปเจอต่างชาติปุ๊บ
อืม
แล้วเราต้อง move กลับมาที่คนไทยมันรู้สึกยังไง
จิ๋มเนี่ยคือมันยืดหดได้นะ
ครับ
มันยืดหดได้นะเราลองดูนะเหมือนเวลาคนคลอดลูกหัวมันยังออกมาได้เลยแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง
พอจะ
ครับ
ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแล้วก็นี้ยืดหดเลยมันก็เหมือนถ้าเหมือนจัดกับต่างชาติมาแต่เราไม่ได้จัดกับใครมาเป็นเดือนอ่ะขนาด
ครับ ครับ
มันไอ้นี้ลงถ้าปิดนิดนึง
ทำปิด ครับ
มันไม่ถึงกับเล็กขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันยืดหดได้
พอจะมีตัวอย่างให้ดูประกอบไหม
ครับ
<laughs> ไปหลังข้างหลัง
<laughs> พี่ชอนมุ่งอย่างเดียวเลย
ล่าสุดล่าสุดขอถามล่าสุดหน่อยมีเซ็กครั้งล่าสุดวันไหน
อ๋อ
อุ้ยเกือบเดือนแล้วนะ
เกือบเดือนแล้วเหรอ
เกือบเดือนจริงๆเกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนที่เราไม่ได้ปฏิสนธิเรื่องพวกนี้
ใช่ไม่
แล้วทนได้ไหมอยู่ได้ไหม
อยู่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่ขี้เงียนขนาดนั้นใช่
ครับ ครับ
อ๋อก็คือที่เราได้เห็นไปนี่ก็เป็นแบบเป็นงานเราใช่เป็นการแสดงใช่ไหม
การ มันคืองาน มันคือการแสดง100%
ครับ
บางการแสดงก็เราก็เคลิ้มเคลิ้มไปตามการแสดงแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ว่าติดเซ็กหรือว่าอะไรขนาดนั้นเดือนละเคยไม่เอานานสุดเป็น3
อ่าครับ
เดือนก็มีนะแต่ว่าเราอะเหมือนชอบดูหนังโป๊อะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ได้ดูของไม่เคยดูของตัวเองนะดูของคนอื่นอะ
อืม อ๋อ อืม
น้องไม่เคยปฏิสัมพันธ์นานสุด3 เดือนแล้วถ้าถามพี่หมอล่ะพี่หมอช้อนล่ะ
3 วัน
นะ
หนึ่งไหม
ไม่เกินกี่วันถึงจะรู้สึก
ครึ่งวันก็แย่แล้ว
ครึ่งวันก็แย่เลยอะ
ต่างชาติที่เราเคยเห็นก็คือมันว้าวมันบึ้มใช่ไหมอยากทราบว่าถ้าบ่งบอกเป็นตัวเลขเลขมากสุดที่เราเจอจำได้ไหม5เท่าไหร่
ขนาดเหรออุ้ยหนูไม่
ใช่ หรือว่าไปเลข6ไปเลย
อุ้ยน่าจะเลข6อัพขึ้นไปอ่ะ
โอ้
อุ้ย
คือหนูบอกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าไซส์ไหนอะแต่ว่ามันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
6ขึ้นแน่นอน
ครับ
ขนาดนี้อะ
ป๋องยาดมได้ไหม
เอ้ยไม่ถึงอันนี้มันไม่ใช่มันเล็กกว่านี้
พอได้ไหม นี่มัน
ครับ
หนูไม่รู้จะหยิบอะไรมาเปรียบ
นี่ใหญ่เกินนะขวดน้ำเหรอ
ขวดน้ำเนี่ย
มือกำรอบไหมมือกำรอบไหม
มีแบบนี้เลยแหละ
แบบกำไม่รอบใช่ไหม
เนี่ย
ถ้าอันนี้คือเท่ากับแบบนี้เท่ากับน้องกำไม่รอบไงเห็นไหมมันไม่ติด
อาจจะเล็กเล็กกว่านี้นิดนึงแต่ว่าเนี่ยมีนะแบบเนี้ยไซส์แบบเนี้ย
อ่า ครับ แต่ว่ายืนยันได้นะว่ามาจากธรรมชาติคัดสรรมาจริงๆแต่น้องเชื่อไหมว่า
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติจริงๆ
modify ใหญ่เท่านี้เลยเคยเจอไหมแบบหนุ่มไทยที่ว่าเขาทำการ replay แบบ modify มา
เล่าอีกนี่เรื่องนี้ตลกมากคือเคยเอากับพวกที่แบบว่าโมแบบแค่ฝังมุกหรือว่าแคปซูลอะไรนะเคย
ครับ ครับ
ไม่กี่คนแต่เคยครั้งหนึ่งคุยกับเป็นแฟนกับเขาคุยกันเนี่ยเป็นเดือนแล้วก็พอวันนั้นอ่ะเขาจะมารับเราไปห้องเขาเราก็ไปพอเราไปปุ๊บปิดไฟปั๊บจะกันนุ่งกันนิ่งกันเลยแต่พอเราเอามือไปจับของเขาเราเฮ้ยอะไรวะ
อ่า
ครับ
มีดอก
มีดอก
แบบเฮ้ยเราก็เฮ้ยตกใจไปเปิดไฟด้วยก็เฮ้ยพี่อันนี้อะไรอ่ะนึกก็เขินเขิน
ครับ
อืม
คือเขาไม่เคยบอกเรามาก่อนและเราก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเขาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่าเบนซ์หรือเปล่า
ผ่าเบน ผ่าเบนใช่
สรุปคืนนั้นพี่โอ้ยหนูต้องกลับบ้านแล้ว พี่ว่าทำไมรีบกลับสรุปเขาก็มาส่งกลับบ้านแล้วหลังจากนั้นเราก็เลิกกับเขาเลย
ทำไมอ่ะ
เราไม่กล้าเหรอ
ใช่เราไม่กล้าแล้วเราตกใจรูปร่างลักษณะคือเราไม่เคยเห็น
มันสัตว์ประหลาดเหรอ
มัน สัตว์ประหลาด
เออใช่หนูอ่ะหนูคงไม่ชอบ
ครับ
แบบว่าที่ว่า modify แบบนั้นแต่ถ้าใส่มุกใส่ไปนิดหน่อยก็โอเคได้อยู่
พอดูได้ใช่ไหมไม่เกิน standard ไป
ไม่แต่นั้นคือด้วยความรูปร่างมันแปลกมากเราไม่เคยเห็นเราตกใจแล้วมือจับแล้วเฮ้ยไอ้ไรวะ
ครับแต่ว่ายังยืนยันว่าเราไม่ได้ขี่เบนซ์ที
ทำเลย ไม่เคย
ครับ
ยืนยันได้เลยว่าไม่เคยเลยค่ะ
และคิดจะลองไหม
ไม่รู้อ่ะไม่คิดจะลองอ่ะ
ครับเครื่องน่าจะพังอ่ะถ้าสมมติไปนั่งเบนซ์
ไม่หรอกคือหนูไม่รู้ว่ามันความรู้สึกมันยังไงแล้ว เข้าไปแล้วมันบานๆอยู่แบบนั้นมันเข้าไปไงหนูบอกไม่ถูกไง
ครับ
เออ
นี่แสดงว่าเรานี้ท่องยุทธจักรมาเยอะแล้วนะเรื่องพวกนี้
ก็เยอะค่ะ
ถ้าประสบการณ์ outdoor ล่ะเคยมีไหม
เยอะมาก
outdoor ที่แปลกที่สุดบอกมัน
คือมีทั้งในทะเลริมทะเล
ครับ
ในตึกร้างบ้านร้างมี
อย่างกับล่าท้าผีบ้านร้าง
ใช่ทำคือเราทำคอนเทนต์ไงมีบนรถก็มีรถยนต์อะ
ครับ บนรถ ครับ ประสบการณ์ที่น้ำทะเลขอถามในมุมของคนที่ไม่เคยลงไปในน้ำทะเลเลย
อืม
มันรู้สึกยังไงกับตัวเราบ้าง
อุ๊ย มันฟินนะพี่
มันแสบไหมน้ำทะเลมันเค็ม
ไม่บางคนพูดว่าโอ๊ยเข้าไปเหนียวก็เหนียวขันไม่นะยิ่งนี่ขนาดไม่เมานะตอนทำอ่ะแล้วถ้าเมามันโอ้ยมันยิ่งฟินหนูว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่
มันไอ้นั้นหรือเปล่า มันฝืดๆไหมอ่ะเจ๊กๆจืดเจ๊กๆจืดไหมจืดอ่ะ
อ่า
มันก็คงไม่ได้ฝืดขนาดนั้นหรอก
เออ
ครับ
นึกว่าน้ำมันนั้นอ่ะ
มันก็เป็นบรรยากาศที่ใหม่ขึ้นหนูว่าแต่ในทะเลเนี่ยหนูว่าคนก็ทำกันเยอะแล้วนะ
ครับ
ทำเยอะแต่หนูเคยไปทำในแบบบ้านร้างอะไรแบบนี้ไง
ทะเลพอเข้าใจได้แต่บ้านร้างนี่เรา feel ไหนตอนนั้นเขา fix มางานว่าต้องไปบ้านร้าง
ไม่เรานี่แหละไปหาเราเพื่อที่จะให้คนดูได้ต้องเขาชอบดูอะไรที่แปลกใหม่ใช่เราก็ไปตอนนั้นอยู่ที่เกาะพะงันแล้วก็ไปหนูแล้วก็เพื่อนหนูแล้วก็ฝรั่งอีกสองคน
แบกครับ ครับ
หญิงสองชายสอง
มีบรรยากาศแบบกลัวไหมแบบในบ้านร้าง
แล้วตอนนั้นนะช่วงนั้นฝนตกด้วยนะเราก็แว้นมอเตอร์ไซค์กันไปเพราะบนเกาะเขาขับมอเตอร์ไซค์กันทั้งนั้นแล้วก็ขับไปแล้วฟ้าก็มืดมืดครึ้มๆแล้วที่นั่นก็ร้างๆแบบซึ่งมันเป็นเหมือนบาร์ที่อยู่บนเขาแต่มันร้างแล้วเราก็ไปแต่เห็นวิวทะเลอะไรสวยมากอุ้ยสวยมากบรรยากาศแล้วก็จัดแต่แล้วก็มันมีชั้นสองแต่พอเดินไปชั้นสองมันเหมือนกับเป็นแบบศาลร้างนะแล้วก็พวกฝรั่งเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้แล้วมันก็บอกว่าจะชวนขึ้นไปทำบนนั้นถึงเราว่าอุ้ย
ครับ ครับ
อืม
ไม่โอเคนะแล้วก็บอกเพื่อนมึงว่าเออกลับเถอะเพราะตอนแรกไม่เห็นพอเราเห็นแล้วไม่แล้วฟ้ามันตี
อ่า
5แต่มันกำลังจะมืดแล้วแบบพูดแล้วขนลุกนะแล้วแบบว่าเฮ้ยเราว่าอุ้ยไม่โอเคกลับดีกว่าน่ากลัวแต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้มารู้ถึงแบบเรื่องมันไม่ได้มาคิดเรื่องอะไรแบบนี้ไงว่าศาลคืออะไรหรืออะไรแบบนี้
ครับ อ่า เขาไม่ได้มารู้พื้นเพของเราว่าเราอยู่กันยังไง
ใช่ว่าประเพณีไทยหรือว่าศาลเป็นยังไงคือเราเห็นแล้วเราอุ้ยน่ากลัวมึงกลับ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 เถอะ
อ่า ครับ
ทุกคอนเทนต์ที่เราทำมาเนี่ยพี่ก็เห็นมันหลายๆคลิปแล้วด้วยแล้วแบบเวลาเราเสียงเราออกไปเนี่ยเราคลางออกไปเนี่ยมันเป็นการแสดงไหมหรือเราเสียวจริง
ก็มีทั้งเสียวจริงแล้วก็การแสดง
ๆการแสดงนี่คือเราไม่ได้เสียวแต่เราแค่คลางไปเฉยๆใช่ไหม
คาง แต่ไอเสียวจริงก็มีนะที่ทำไปเพราะว่ามันหลายคอนเทนต์ไงไอเสียวจริงก็มีไอคางเฟกก็มีเยอะ
อ่า เราใส่ความรู้สึกยังไงอะเราแบบความรู้สึกเหมือนคนรักเหรอหรือว่าแบบเราแค่เมคขึ้นมาเฉยๆ
อืม อ่าอินกับมันแค่ไหน
ไม่มันไม่ใช่คนรักอยู่แล้วมันแค่ว่าเรากันแค่นั้นจบ
อ่า อ่า
<laughs>
แล้วก็คือหนูอ่ะจ้างเพื่อนหนูอ่ะมาไลฟ์กับหนูใช่ไหมแล้วก็เหมือนเวลาเรียกฝรั่งมาเนี่ยอะถ้าใครมาใหญ่อ่ะกูขอรับนะแต่ถ้าใครเล็กมึงเอาไปเลยใครใจ
ครับ
อ่า
เล็กมึงเอาใครใจใหญ่กูรับแต่แบบนี้
ก็คือน้องรับจบเอง
ใช่หนูรับจบเองแต่ถ้าเล็กอ่ะมึงรับไปถ้าใหญ่ใหญ่กูชอบ
ครับ ปัจจุบันถามน้องบีมหน่อย FC ทางบ้านเผื่ออยากจะรู้
ค่ะ
เรานี่เป็นโสดหรือเรามีแฟน
ตอนนี้เป็นโสดค่ะโสด100%
ครับ
ไม่มีผัวติดไม่มีลูกติดจีบได้ค่ะ
สเปคล่ะสเปคที่วางไว้ตอนนี้
คือจริงๆหนูอ่ะ บอกตามตรงนะไม่ได้มีสเปคที่ตายตัวแต่ว่าเจ็บหนักจากคนไทยมาแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกไปเขาทำเราเจ็บแสบมาก
ครับ
เจ็บแสบมากๆแล้วก็จริงๆหนูอะไม่ได้มีสเปคตายตัวแต่คิดว่าจะชอบต่างชาติแล้วไม่เอาแล้วคนไทยเพราะว่าที่เจอมาแม่งคนไทยแบบหลอกลวงอะ
อ่าครับ
ครับ
โกหกแต่ต่างชาติมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะพูดตรงๆเหมือนกับเราเล่นกันในแอปหาคู่เขาก็จะถามเลยว่าคุณเล่นแอปหาคู่เนี่ยต้องการอะไรถ้าเราก็ถามว่าเขาต้องการอะไรเขาก็บอกว่าฉันแค่ต้องการ
ครับ
one night stand
อ่า
มาเรามาสนุกกันแค่คืนนี้แล้วจบเขาจะตรงมากหรือถ้าใครบอกฉันอยากมองหาคู่ในอนาคตเราก็เป็นคนตรงแต่ถ้าคนไทยเนี่ยจะไม่แบบนี้นะบางคนมีแฟนมีเมียแล้วแต่ว่ามาแบบมาจีบเรามาอะไรมาหลอกเราอะ
อ่าอ่าครับ
ครับ
ทำให้เรามามีปัญหาด้วยอะไรเรื่องอะไรแบบนี้เราไม่โอเคเพราะเราเป็นคนตรงแต่พอไปเจอกับคนที่เขามาหลอกลวงเราแบบนี้เราก็มามีปัญหาแบบโดยที่เราอะไม่ได้ตั้งใจที่จะบางทีไปทำให้คนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วต้องมาแตกแยกหรือทะเลาะกันค่ะ
ครับ ครับตัดไปได้เลยคนไทยจบแล้ว
ก็ ผู้ชายไทยกับต่างชาติความจริงใจของต่างชาติชัดเจนกว่าใช่ไหม
เป็นคนชัดเจนไม่อ้อมค้อมไม่โกหก
อ่า เปิดใจไหมถ้าเกิดว่ามี FC เขาอยากจะมาจีบเราอะไรแบบเนี้ย
เปิดใจค่ะแต่ว่าหนูก็อยากเจอใครที่แบบชอบเราจริงๆ
ครับ
และเราก็ต้องชอบเขาด้วยเพราะคนมาจีบหนูก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าบางทีคนที่มาจีบเรามาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขาอะต่อให้บางคนรวยมีตังค์แต่เราไม่ชอบอะก็คือไม่ชอบหรือจะให้เราไปอยู่ในสถานะแบบแฟนเก็บอะไรแบบนี้คือโนเลยนะบอกไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคือไม่เอานะคะไม่ชอบคือไม่ชอบอย่างมากจะแบบเอ้ยเด็กเสียหรือแบบแฟนเก็บนี้ไม่เอานะถ้าจะจีบก็ต้องคุณโสดฉันโสด
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ฉันก็ชอบคุณคุณก็ชอบฉันคือไลฟ์สไตล์ต้องตรงกันก็ไปกันได้
ชัดๆไปเลย ครับ
ส่วนมากที่เข้ามาจีบเราเราคิดว่าเขาแบบอยากคบเราจริงๆหรือว่าจะมาลุนเราเฉย
ดูจากเชิงการคุยได้มีส่วนมีแค่บางคนที่บางทีเราจับเชิงไม่ถูกแต่ส่วนใหญ่ก็เข้าใจได้ว่าใคร feel ไหน
ๆอ่า
ครับ
ครับ
ทั้งหมดวันนี้เราได้เจาะลึกตัวแม่จริงๆแล้วน้องบีมสายอ้อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับฟังถ้ามีโอกาสอยากจะมาต่อเรื่องราวอีกในอนาคตแต่สำหรับวันนี้เราเอาเป็นนิดนึงก็เลยเรียกน้ำย่อย
ค่ะ
ครับแล้วก็อยากจะอำลาทางบ้านแล้วแหละขอวับน้องบีมหน่อยได้ไหมกับคนที่ยังไม่รู้
ได้เลยนะคะฝากติดตามด้วยมี Facebook ชื่อว่าบีมสายอ้อภาษาไทยนะคะแล้วก็มี Instagram นะคะ BEAM 655แล้วก็ underscore 2 ครั้งใช่
สองครั้งขีด ครับ
ก่อนที่เราจะจากลากันไปนี่ขอเสียงคางพี่หมอกับพี่ชอนหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เออ
เอ้ย
พี่หมอจ๋า
จองแล้ว
โอ้ยพี่ช้อนค่ะ
จองแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนขอลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบีม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่
อ่า อ๋อ
แล้วก็หัวนี่ชักโครกไหมหัวมันจะไปอยู่ที่ชักโครกนี่
อ่าใช่ อ๋อ